สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆชาว 9CARTHAI ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์ครับจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักนะครับกับยนตรกรรมซิตี้คาร์2รุ่นใหม่ในตลาดประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Honda City Hatchback แล้วก็ Honda City eHEV นะครับซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวแบบ World Premiere ครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยด้วยครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เมื่อไปเทียบกับโฉมซีดานที่เปิดไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะแตกต่างกันจุดไหนบ้างรวมไปถึงราคาจำหน่ายจะเร้าใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยครับกับ Honda City Hatchback นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เปิดตัวที่ประเทศไทยนะนี่เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยว่ามีอะไรที่แตกต่างมาจากโฉมซีดานกันบ้างนะครับนี่เห็นหน้าตาครั้งแรกผมบอกเลยว่าถูกใจนะครับวัยรุ่นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยวัยประมาณผมนะครับจะถูกใจเจ้า City Hatchback อย่างแน่นอนโดย Honda City Hatchback นะครับจะเปิดตัวมาด้วยกัน 3 รุ่นย่อยนะครับก็คือ S Plus นะครับ S บวกแล้วก็ SV นะครับรุ่นกลางนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือรุ่น RS นะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับดีไซน์ภายนอกครับ มองกันแบบว่าผ่านๆเนี่ยมองกันโดยรวมเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่าเหมือนกับรุ่น RS ในเวอร์ชั่นตัวถังซีดานนะครับก็คือเนี่ยจะได้กระจังหน้าสีดำนะครับ gloss black แล้วก็โลโก้ RS นะครับส่วนรุ่น S Plus กับ SV เนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะก็แตกต่างเหมือนกับโฉมซีดานเลยนะครับแน่นอนครับไฟหน้าต้องมาพร้อมกับไฟ LED อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ก็เป็นเหมือนรุ่น RS ในซีดานนะครับเป็นไฟ LED แล้วก็ Daytime Running Light ก็เป็น LED เช่นเดียวกันรวมไปถึงตรงนี้ครับกันชนด้านหน้าจะสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะมีครีบดักอากาศตรงนี้นะครับสีดำนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับรวมไปถึงชายล่างกันชนตรงนี้นะครับก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Kevlar ด้วยนะครับแล้วก็มีรังผึ้งดักอากาศนะครับ ทั้ง2จุดเลยนะตรงนี้แล้วก็ถัดมาครับ นี่ในส่วนของล้อแม็กนะ ตรงนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่นซีดานนะครับโดยรุ่นท็อปสุด RS ในตัวถังแฮชแบ็กเนี่ยจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กลายใหม่ด้วยสีดำนะครับดูดุดันดูสปอร์ตส่วนรุ่นย่อยรองลงไปก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับซึ่งล้อแม็กตรงนี้เนี่ยก็ดีไซน์แตกต่างจากตัวถังซีดานด้วยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำนะครับซึ่งเป็น อุปกรณ์ตกแต่งในรุ่น RS นะครับ ตรงนี้จะสีดำรวมไปถึง เสาอากาศคีบฉลามด้านหลังนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็นี่ครับไม่พูดถึงไม่ได้ด้านท้ายนะครับไฮไลท์เลยก็คือการมาของตัวถังแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ จะเห็นได้ว่ามิติตัวถังเนี่ยจะสั้นกว่าในรุ่นซีดานนะครับ ถ้าดูจากสเปคแบบเป๊ะๆเนี่ยสั้นกว่าเดิมเนี่ย 204มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าสูงขึ้น 21มิลลิเมตรนะ ไฟท้ายครับ ส่องสว่างแบบ LED นะครับ อันนี้ ผมชอบมาตั้งแต่โฉมซีดานแล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยมันเหมือนแบบ BMW นะ บอกตรงๆเลยนะครับ ดูดุดันขับตามท้ายนะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ ท้ายมันจะลาดลงมาแบบมนๆนะ มันจะไม่ได้แบบว่าตูดตัดลงไปเหมือน Honda Jazz ที่เราคุ้นตานะครับ มันจะมนๆ ค่อยๆ โค้งลงมานะครับ ด้านบนมีสปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ แล้วก็ 5 ประตูก็ต้องมีปัดน้ำฝนด้านท้ายนะครับ นี่เพจ City นะครับ RS แล้วก็ด้านล่างครับ ตรงนี้เป็น diffuser ท้ายนะครับ diffuser ท้ายตรงนี้นี่ก็คือดุดันนะครับ ดูสปอร์ตแตกต่างจากโฉมซีดานด้วยนะครับ โฉมซีดานในรุ่น RS เนี่ยก็จะเป็น diffuser ท้ายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่พอมาเป็นตัวถัง Hatchback เนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าทำออกมาได้ โดดเด่นเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ น่าจะตอบโจทย์วัยรุ่นได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Honda City Hatchback นะครับ เอาดูกันแบบรวมๆกว้างๆก่อนนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์โดยรวมทั้งหมดเนี่ยกว่า 80% เนี่ยเหมือนกับตัวถัง ซีดานเลยนะครับ ในรุ่น RS นะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก็สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยในส่วนของเบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ เหมือนหนังกลับ Alcantara หน่อยๆนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานี่เลย แถบเส้นสายสีแดงนะครับนี่ด้านข้างทั้งหมดเนี่ยเต็มอารมณ์สปอร์ตแบบเต็มๆนะครับ รวมไปถึงคอนโซลหน้า นะครับคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นผิวสัมผัสนุ่ม แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ บ่งบอกความสปอร์ต นะ รวมไปถึงแผงประตูด้วยนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นตะเข็บสีแดงเหมือนกันนะครับ นี่ครับช่องปรับอุณหภูมิครับ หน้าตาเหมือนเดิมเลย เหมือนโฉมซีดานนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่วงกลมตรงนี้ครับ สีแดงนะ บ่งบอกความสปอร์ตนะครับ หน้าจอเดิมนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay อะไรได้เหมือนเดิมตรงนี้ขอข้ามไปนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ พวงมาลัย นะครับ multifunction นะครับ 3 ก้าน แล้วก็มีแป้น Paddle Shift ตรงนี้ด้วย เฉพาะรุ่น RS นะครับ ถ้าเป็นรุ่นย่อยอื่นจะไม่มี Paddle Shift ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Push Start สีแดง แล้วก็ที่สำคัญครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ครับ จอ TFT นะครับ วงล้อมกลมๆตรงนี้นะครับส่องสว่างสีแดงนะครับรุ่นอื่นจะเป็นสีขาวนะแล้วก็คันเกียร์ตรงนี้ครับเดินด้ายตะเข็บสีแดงเช่นเดียวกันนะครับช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่งนะครับพร้อม power outlet นะเอาตัวแปลง USB มาเสียบเพิ่มเติมได้อีก 1 จุด นะครับถือว่าครบครันตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนี่ถ้าสังเกตลงไปด้านล่างนะครับ แป้นคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกรวมไปถึงที่พักเท้าตรงนี้นะครับจะเป็นเพจอลูมิเนียมนะก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นอีก 1 ระดับเดี๋ยวดูด้านท้ายกันหน่อยครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะสำหรับห้องโดยสารตอนท้ายนะครับเข้ามานั่งให้ ได้ดูกันเลยนะครับโอ้โห ตัวถังแฮชแบ็กเนี่ยเขา ทาง Honda เนี่ยเขาเคลมว่าภายในห้องโดยสารนะครับจะ อรรถประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับมากกว่ารุ่นซีดานทั้งหมดเลยนะครับสามารถปรับ เปลี่ยนเบาะได้ถึง 4 แบบนะครับ Ultra Seat นะถ้าพับเบาะหลังเนี่ยเรียบไปหมดเนี่ย แบบ 60-40 เนี่ยสามารถใส่จักรยาน ได้ 2 คันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในด้านหลังครับตรงนี้มีพนักวางแขนนะครับพร้อมช่องใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็ มีจุดเสียบ USB นะครับเป็น power outlet นะครับ2ตำแหน่งแล้วก็มีช่องเก็บของนะครับมีที่เก็บเอกสาร1ตำแหน่งนะครับไฟภายในห้องโดยสารนะครับ1จุด ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากเข้ามานั่งเนี่ยภายในด้าน ตอนท้ายเนี่ยกว้างขวางมากนะครับเบาะจะปรับพับแบบเรียบลงไปเลยนะครับ 60-40 นะถือว่าตอบโจทย์เลยอ่ะสำหรับวัยรุ่นที่มีเพื่อนเยอะนะครับพาเพื่อนไปเที่ยวไปออกต่างจังหวัดเดินทางหรือว่าใช้งานในเมืองเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะให้ความอรรถประโยชน์มากกว่ารุ่นตัวถังซีดาน สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ในรุ่นตัวถังแฮชแบ็กนะครับอาจจะ ไม่มีอะไร มากมายนะครับเพราะว่าหน้าตานะครับเหมือนเดิมเครื่องเดิมกับ ตัวถังซีดานทั้งหมดเลยนะครับก็คือเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับขนาด 1.0 ลิตร VTEC Turbo นะครับก็เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ตัวถังซีดานแล้วนะครับให้สมรรถนะสูงสุดเนี่ย122 แรงม้านะครับแรงบิด 173 นิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุด E20 ให้อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรก็คือตามมาตรฐาน Eco Car นั่นเองนะครับส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT นะครับอัตราทดแปรผันอัตโนมัติ 7 สปีดนะครับแล้วก็รุ่น RS นะครับจะมีแป้น Paddle Shift ด้วยนะครับสามารถเลือกเปลี่ยนเกียร์ได้เองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจ Honda City ก็รู้ถึงสมรรถนะโดยรวมทั้งหมดกันอยู่แล้ว ทั้งนี้นะครับ Honda City Hatchback ใหม่ มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่น S Plus นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 599,000 บาท ส่วนรุ่นกลางครับ SV มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 675,000 บาท และรุ่นท็อปสุดครับ RS มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาท สำหรับท่านที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่นะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel 9CARTHAI ซึ่งครั้งหน้าผมจะนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใดมารีวิวเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงาน9CARTHAIทุกท่านต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ